สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับตำนานเทพเจ้ากรีก วันนี้เป็นเรื่องราวของเทพีแห่งพรหมจรรย์อีกองค์หนึ่งนะฮะ เธอนั้นเป็นเทพีผู้รักสงบแต่ยามรบก็ไม่ถอยเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ในตำนานเทพเจ้ากรีกจะมีเรื่องราวของเธอที่ไม่ค่อยจะโลดโผนโจรทะยานสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่เธอนั้นก็เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งโอลิมปัสเหมือนกันนะฮะ เธอก็คือเทพีเฮสเทีย แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวของเธอนั้น ผมขอเล่าสภาพความเป็นอยู่ในยุคสมัยของชาวกรีกโบราณกันสักเล็กน้อยนะครับ ชาวกรีกโบราณอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ทวีปยุโรปในปัจจุบันนะฮะ ซึ่งจะมีสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นอยู่เกือบตลอดทั้งปี ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นทุกบ้านต้องมีก็คือพวกอุปกรณ์ให้ความอบอุ่น ซึ่งปัจจุบันนี้จะเรียกว่าฮีเตอร์ แต่สมัยโบราณเขาก็จะใช้เตาผิงหรือเตาไฟ ไม่ว่าจะทำจากปูน จากไม้ หรือจากจะดินเผาก็ตามนะฮะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ความอบอุ่นแก่บ้านเรือน แล้วก็เป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคนในบ้านอีกด้วย เพราะว่าหลังจากที่สมาชิกในบ้านเนี่ยกลับไปทำงานทำการทำไร่ทำนาแล้วเนี่ย ทุกๆคนก็จะมารวมกันอยู่ที่หน้าเตาผิงเพื่อที่จะหลบจากความหนาวนะครับ แล้วด้วยสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีพวกไม้ขีดไฟ ไฟแช็ก หรืออุปกรณ์จุดไฟไฮเทคแบบสมัยนี้นะฮะ หากเตาไฟดับนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ ต้องเอาคบเพลิงเนี่ยไปจุดไฟ ทีนี้จะไปขอจุดเอาจากเพื่อนบ้านก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าความเชื่อของเขาเนี่ยก็คือต้องเอาไฟจากเทพมาจุดในบ้านตัวเองเท่านั้น แล้วไฟจากเทพจะไปหาที่ไหนครับ ก็อยู่ในเตาไฟของวิหารเทพประจำเมือง ซึ่งคนในบ้านเนี่ยก็ต้องเอาคบเพลิงจากบ้านเนี่ยวิ่งตึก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 ไปจุดไฟที่วิหารเทพ แล้วก็วิ่งประคองไฟตึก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 กลับมาจุดไฟยังเตาไฟในที่บ้านของตัวเอง และจากความเชื่อที่ว่าไฟของวิหารเทพก็คือไฟที่มาจากเทพเจ้า ดังนั้นที่เตาไฟของวิหารเทพเจ้าประจำเมืองจึงห้ามดับอย่างเด็ดขาด ต้องมีไฟลุกโชติช่วงชัชวาลอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน ถึงขนาดที่ต้องมีผู้ดูแลเตาไฟอยู่ประจำตลอดเวลา แล้วถ้าหากเกิดเหตุสุดวิสัยอย่างเช่น หิมะถล่ม น้ำท่วมหรือพายุเข้า จนทำให้เตาไฟในวิหารเทพดับลง ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง จะมีภัยพิบัติและหายนะจะมาเยือน ต้องรีบจุดไฟให้ติดอีกครั้งโดยเร็ว แต่จะจุดกันเองด้วยฝีมือของมนุษย์ก็จะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อไฟเทพก็ต้องอัญเชิญเทพให้มาจุด แล้วเทพอยู่ที่ไหนกันครับ ชาวกรีกเขาก็เชื่อว่าซูสคือเทพแห่งท้องฟ้า ก็ต้องเอาไฟจากท้องฟ้าลงมา เขาก็ใช้แว่นหรือใช้กระจกนูนที่มีขนาดใหญ่ๆ มาส่องรับเอาความร้อนหรือเอาไฟจากท้องฟ้า ซึ่งก็คือจากดวงอาทิตย์นั่นแหละครับ เอามาจ่อที่กองฟางหรือกองหญ้าแห้ง เพื่อให้เกิดประกายไฟ แล้วก็เชื่อว่าไฟจากดวงอาทิตย์นี่แหละเป็นไฟที่มหาเทพซูสจุดให้ และเขาก็นำไฟนี้นะครับเอาไปจุดในเตาไฟของวิหารประจำเมือง จึงจะคงความศักดิ์สิทธิ์ได้ดังเดิม เพราะฉะนั้นผู้ดูแลเตาไฟประจำเมืองเนี่ยก็เลยเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากๆนะฮะ เปรียบได้กับเทพีเฮสเทีย เทพีผู้ดูแลเตาไฟแห่งโอลิมปัสกันเลยทีเดียวครับ แล้วเทพีเฮสเทียเธอเป็นใครกันล่ะ ตามตำนานกรีกได้กล่าวไว้ตอนที่โครนอสกลืนลูกๆของเขาที่เกิดกับรีอาลงท้องไปตั้งแต่แรกเกิด เพราะกลัวว่าจะถูกลูกมาแย่งชิงบัลลังก์ไปนะครับ ลูกคนแรกที่ถูกกลืนลงไปก็คือเทพีเฮสเทียนี่เองจึงถือได้ว่าเธอเป็นพี่สาวคนโตของมหาเทพซูสนั่นเอง ในด้านความสวยความงาม เธอก็ยังมีความสวยงามไม่แพ้กับน้องสาวทั้งสองของเธอ ซึ่งก็คือเทพีดีมิเทอร์และเฮราอีกด้วย แต่เพราะความสวยเป็นเหตุทำให้มีเทพสององค์รุมแย่งกันจีบนะครับ ซึ่งก็คือเทพโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ แล้วก็เทพอพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งต่างรุมส่งดอกไม้ส่งของขวัญส่งสติ๊กเกอร์ไลน์มาจีบเธอไม่เว้นแต่ละวันนะ ไม่ให้เธอเนี่ยได้พักได้ผ่อนได้นอนงีบชิวๆบ้างเลย มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกรำคาญ ด้วยนิสัยของเธอที่รักความสงบชอบความสันโดษ เธอจึงไปขอราชโองการจากมหาเทพซุส ให้เธอคงความเป็นพรหมจรรย์ไปตลอดกาลเพื่อยุติปัญหานี้นะฮะ ด้วยวิธีให้มหาเทพซุสเนี่ยเอามือแตะที่ศีรษะของเธอเป็นการประกาศเทวโองการ ซึ่งไม่ว่าใครเนี่ยก็ละเมิดมิได้ เธอจึงกลายมาเป็นต้นแบบของการถือพรหมจรรย์ จากนั้นเธอก็กลายมาเป็นไอดอลด้านการรักษาพรหมจรรย์ให้แก่เทพีอาร์เทมิส แล้วก็เทพีอาเทนากลายเป็นกลุ่มสามเทพีพรหมจรรย์แห่งโอลิมปัส และเธอก็ยังเป็นเทพีองค์เดียวที่เป็นพรหมจรรย์แบบไร้รอยมลทินใดๆ เพราะไม่มีเรื่องราวในทำนองเกี่ยวกับความรักเลย ส่วนเทพีอาร์เทมิสกับเทพีอาเทนาก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความใคร่อยู่บ้างนะฮะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคู่ครองก็ตาม แล้วที่สาเหตุเธอมาเป็นเทพีแห่งเตาไฟ ไม่ใช่ว่าชาวกรีกเห็นว่ามันว่าง อยู่ดีๆ เอ๊ะ นึกจะตั้งก็ตั้งขึ้นมา มันก็ไม่ใช่ มันมีที่มาอยู่ว่าบนยอดเขาโอลิมปัสนั้น มันมีที่นั่งและวิหารเทพอยู่ทั้งหมด สิบสอง แห่ง เก้าอี้ สิบสอง ตัว เวลาพวกเขาจะประชุมกันเนี่ย ก็จะนั่งเรียงกันเป็นตับครบ สิบสอง องค์เต็มเหยียดนะฮะ แล้วเธอเนี่ยก็จะถูกนับให้เป็นหนึ่งใน สิบสอง เทพโอลิมปัสด้วย แต่พอตอนหลังเทพเดโอนิซัส เทพแห่งไวน์และการเฉลิมฉลอง ซึ่งเป็นลูกของมหาเทพซูสอีกคนนึงเนี่ย ได้รับเชิญให้ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาโอลิมปัสด้วยเหมือนกัน เป็นองค์ที่ สิบสาม ทีนี้ก็เกิดปัญหาครับ เก้าอี้เทพไม่พอ เทพีเฮสเทียซึ่งเป็นพี่ใหญ่ก็คาดว่าเก้าอี้น่าจะแข็งนั่งไม่สบายก้นนะฮะ นางก็จึงบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊สลัดเก้าอี้เองละกัน ฉันขอไปนั่งที่โซฟาหนานุ่มหน้าเตาผิงคอยดูแลไฟ ให้ความอบอุ่นแก่ทุกคนดีกว่า ชีก็เลยได้ฉายาเทพีแห่งเตาไฟ และเทพไดโอนิซัสก็เลยได้เป็นหนึ่งในสิบสองเทพโอลิมปัสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ส่วนที่โลกมนุษย์ซึ่งก็จะมีกันแทบทุกบ้านนะครับ เธอก็เลยได้รับมอบมงให้เป็นเทพีแห่งการดูแลครอบครัวไปด้วยอีกตำแหน่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกบ้านที่มีเตาไฟหรือเตาผิง ก็จะให้ความเคารพบูชาเธอ ด้วยการแบ่งอาหารมื้อแรกของวัน ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้บูชาเธอที่หน้าเตาไฟ สำหรับบทบาทของเธอจากตำนานโอลิมปัส แม้จะมีไม่มากนัก แต่ผมก็ได้ขุดเจอเพิ่มเติมมาว่า เธอนั้นเนี่ยมีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเป็นหมูอูดอูดนี่แหละฮะ ซึ่งเรื่องราวแบบพิสดารที่พอจะเชื่อมโยงกันได้ ก็เป็นดังนิทานที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับ มีเมืองแห่งการเกษตรกรรมเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองคาริดอน ปกครองโดยกษัตริย์ที่ชื่อว่าออเนียส เมืองนี้จะมีประเพณีอยู่ว่าในฤดูการเก็บเกี่ยว ผลผลิตรุ่นแรกหรือครั้งแรกของปีนั้นจะต้องนำมาเซ่นไหว้บูชาถวายแด่เทพโอลิมปัส เพื่อแสดงความขอบคุณที่ดูแลปกป้องคุ้มครองเมือง คุ้มครองสวนผักและผลไม้ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะฮะ พอถึงวันพิธีจัดงานหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยแห่ขบวนเครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งเป็นผักและผลไม้ต่างๆเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาตั้งเรียงกันเป็นแถวหน้าวิหารเทพ จากนั้นพระราชาออเนียสก็อ่านคำถวายให้แก่เทพโอลิมปัส เรียงไปทีละองค์ทีละองค์จนจบโพย ความซวยก็บังเกิด เพราะว่ามหาดเล็กดันลืมเขียนรายชื่อเทพในโพยให้พระราชาอ่านเนี่ยหายไปหนึ่งองค์ ซึ่งองค์นั้นก็คือเทพีอาร์เทมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ แต่พระราชาเนี่ยไม่รู้นะว่าอ่านตกไปหนึ่งองค์ พระราชาก็ทำพิธีเรื่อยไปจนจบพิธีตามปกติ ทีนี้เทพีอาร์เทมิสหรือว่าเทพีไดอาน่าก็ไม่ได้รับเครื่องเซ่นไหว้นะฮะ แต่ว่าองค์อื่นๆเนี่ยได้รับกันครบเลย ชีก็เกิดหน่อย อะไรวะ ฉันก็มีส่วนในการดูแลแปลงผักผลไม้ของพวกแกเหมือนกันนะเว้ย มาลืมบูชาฉันได้ยังไง หล่อนก็คิดอย่างนี้นะฮะ จากความนอยน้อยใจก็กลายเป็นความโกรธที่เธอเนี่ยไม่ได้รับการบูชาอยู่คนเดียว เธอก็เลยทำการสั่งสอนพระราชากับชาวเมือง ด้วยการส่งปีศาจหมูป่ายักษ์ไปทำลายแปลงผักสวนผลไม้เอาซะเลย นี่แน่ไม่ได้บูชาฉัน พวกแกก็หวังจะได้กินเลย จากนั้นนางก็กลับไปหลบเลียแผลใจอยู่บนดวงจันทร์ของนางนะฮะ ก็เป็นจบอันบทบาทของเธอในคลิปนี้ พลทหารวิ่งเข้ามารายงานต่อพระราชาอย่างกระหืดกระหอบว่า ข้าแต่พระราชา บัดนี้มีปีศาจหมูป่ามาอาละวาดทำลายสวนผักผลไม้ของชาวบ้าน จนพังพินาศไปหลายเอเคอร์แล้ว จะทำอย่างไรดีพระเจ้าข้า ทีนี้พระราชาก็ว้าวุ่นใหญ่ สั่งการให้ระดมนักรบและทหารฝีมือดี ไปปราบปีศาจหมูป่ายักษ์ ซึ่งส่งไปหลายต่อหลายชุดก็ไม่มีทหารชุดไหนที่จะสู้ได้เลยนะฮะ จะสู้ได้ยังไงก็มีแต่อาวุธธรรมดาธรรมดา หอกไม้ก้อนหิน ดาบ ธนู ซึ่งอาวุธเหล่านี้ยังสะกิดผิวหนังมันไม่ได้เลย ทหารทั้งหลายก็พากันวิ่งเตลิดหนีกลับมารายงานต่อพระราชา เอาละในเมื่อคนธรรมดาสู้ไม่ได้ ก็คงจะต้องอัญเชิญเทพมาช่วยแล้วล่ะ พระราชาก็เลยโทรศัพท์สายด่วนไปยังสวรรค์โอลิมปัส ขอให้มาช่วยจัดการหมูป่ายักษ์ที แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะฮะ เพราะว่าเทพทั้งสวรรค์โอลิมปัสกำลังทำอะไรอยู่นะครับ เขาก็กำลังฉลองปาร์ตี้กันอยู่นั่นไง ก็มีทั้งอาหารเลิศรสดนตรีแดนซ์สนุกสนาน แหมพริตตี้สาว เอ็ม ซี เต็มโอลิมปัสนะครับ เทพองค์ไหนจะลงมาตีกับหมูให้เหนื่อยล่ะครับว่าไหม ทีนี้พระราชาและเหล่าเสนาทหารทั้งหลายก็เลยคิดว่า ในเมื่อเทพบนสวรรค์โอลิมปัสไม่ว่าง และจะมีเทพองค์ไหนบ้างไหมที่ไม่ได้อยู่บนโอลิมปัส พระราชาก็เปิดทะเบียนราษฎร์ของเทพเจ้ากรีกดูนะครับ กระแกบแกบกระแกบแกบ ก็มาเจออยู่องค์หนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากๆ แต่ดันลืมกันไป ซึ่งก็คือเทพีเฮสเทีย ซึ่งนางสถิตอยู่ที่เตาไฟบนโลกมนุษย์นี่เอง ถึงแม้ว่านางจะไม่ใช่เทพีสายบู๊แบบอาเทนา แต่เธอก็มีพลังไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ก็น่าจะพอปราบปีศาจหมูป่ายักษ์ได้ พระราชาก็เลยออกคำสั่งให้ชาวเมืองทั้งหลาย นุ่งขาวห่มขาวสวดภาวนาที่หน้าเตาไฟในบ้าน วิงวอนร้องขอให้เทพีเฮสเทียออกมาช่วยจัดการปีศาจหมูป่ายักษ์ให้หน่อย โดยสั่งการให้ทหารแชร์คำสั่งนี้ลงในไลน์กลุ่มของเมืองคาริดอนเป็นการประกาศให้ทราบไปทั่วกันนะฮะ แล้วพอเสียงภาวนาสวดอ้อนวอนจากชาวบ้านทั้งหลาย ก็ส่งตรงไปถึงไลน์ของเทพีเฮสเทีย เสียงข้อความก็เด้งเตือนดังรัวๆตรึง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 จนโซฟาของพระนางเฮสเทียร้อนรุ่มนอนกลางวันต่อไม่ได้ และด้วยความเมตตาของเทพีเฮสเทีย ในฐานะเทพีแห่งครอบครัว เธอก็จึงปรากฏตัวออกมาตามคำวิงวอนของพระราชาและชาวบ้านทั้งหลายในเวลาไม่นานนัก โดยที่เธอขอสลัดชุดแม่ชีออกชั่วคราว แล้วก็แต่งชุดสีแดงเพลิงร้อนแรงพร้อมออกรบนะฮะ จากภาพประกอบนี้ผมก็ไม่แปลกใจเลยที่เทพโพไซดอนกับเทพอพอลโลรุมแย่งจีบนะฮะ เอาล่ะ เหล่าชาวบ้านพอได้เห็นว่าเทพีเฮสเทียออกมาแล้ว อย่างน้อยก็โล่งใจว่าน่าจะจัดการได้แหละ ก็เลยพากันออกมายืนเชียร์อย่างพร้อมเพรียงกันอยู่หน้าบ้านนะฮะ แล้วก็เป็นไปดังคาด เจ้าปีศาจหมูยักษ์ออกมาอาละวาดในแปลงผักสวนผลไม้อีกเช่นเคย พอมันเห็นแม่สาวชุดแดงกล้ายืนเผชิญหน้าท้าทายมันอย่างไม่กลัวเกรง มันก็จึงต้องสำแดงเดชให้ข่มขวัญศัตรูเสียหน่อย มันก็ขยายร่างให้ใหญ่โตขึ้นนะฮะ แล้วก็เตะก้อนหินโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่เทพีเฮสเทียก็กาง barrier ป้องกันเอาไว้ได้นะฮะ แหมแค่ปีศาจหมูป่าเลเวลสิบหรือจะมาหาญกล้าสู้กับเทพเลเวลเก้าสิบเก้า skill เตะหินของมันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ จากนั้นมันก็เปลี่ยนมาใช้เป็นใช้เขี้ยวของมันงัดผืนดินขึ้นมาเป็นแผ่นแล้วก็ม้วนเป็นเสื่อไล่กลิ้งเข้าไปเพื่อที่จะกลิ้งทับเทพีเฮสเทียซะเลย เทพีเฮสเทียสวย strong ก็หาได้กลัวไม่ นางเดินก้าวเท้าออกไปข้างหน้า ขยายร่าง ultimate ให้ตัวใหญ่กว่ามัน แล้วก็ใช้เท้าขวากระทืบแผ่นดินทีเดียว แผ่นดินก็สะเทือนเลื่อนลั่นจนเจ้าปีศาจหมูป่ายักษ์ล้มหงายตึ้ง สักพักพอมันลุกขึ้นมาได้แบบมึนๆ มองเห็นดาวระยิบระยับ มันก็เรียกกองทัพปีศาจหมูป่าลูกน้องมันออกมาเป็นจำนวนมาก เรียกว่าเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพนะฮะ เพราะว่าลูกน้องมันแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากหมูธรรมดาธรรมดา เพียงแต่ว่าตัวใหญ่กว่านิดหน่อย เทพีเฮสเทียยิ้มมั่นใจ เฮ้อ เดี๋ยวแม่จะจับทำหมูย่างซะให้หมดฝูงเลยทีเดียว จากนั้นพระนางก็ชาร์จพลังแล้วก็ยิงลูกไฟบอลเทพ ใส่กองทัพหมูป่าปีศาจอย่างไม่ยั้ง ซึ่งผลก็คือชาวบ้านได้หมูย่างไปกินกันอย่างสบายนะฮะ ส่วนหมูก็นอนตุยกันเต็มฟาร์ม ในสภาพพร้อมจิ้มน้ำจิ้มกันได้เลยนะฮะ ส่วนเจ้าหมูป่ายักษ์ตัวหัวหน้าก็ร้องอูดอูดอูดหนีหางจุกตูดหลบไปทางไหนก็ไม่พ้นนะฮะ เพราะว่าโดนไฟบอลจนเกราะวิเศษเนี่ยแตกสลายสิ้นฤทธิ์กลายเป็นหมูน้อยตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาน่าสงสารตัวหนึ่ง มันก็ได้ร้องขอชีวิตต่อเทพีเฮสเทียว่าข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว อย่าฆ่าข้าเลยท่านเทพ ข้าขอยอมเป็นทาสรับใช้ท่านตลอดไป เทพีเฮสเทียก็เลยไว้ชีวิต และก็ยอมให้มันอยู่กับชาวบ้านต่อในฐานะสัตว์เลี้ยง จากนั้นหมูก็เลยกลายมาเป็นสัตว์สาวกผู้ภักดีของเทพีเฮสเทีย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ เรื่องนี้ก็จบแบบไม่มีการสาปและก็จบแบบ happy ending ด้วยนะครับ ข้อคิดเตือนใจข้อหนึ่งที่ผมได้พบจากเรื่องราวของเธอก็คือ คนเก่งหรือคนดีเมื่อมีโอกาสมาถึงแล้ว ก็ต้องแสดงฝีมือออกมาให้คนอื่นเห็นอย่างเต็มที่นะครับ ใช้วิกฤตเป็นโอกาสได้ แล้วชัยชนะก็จะเป็นของเรานะฮะ คนเก่ง คนที่มีศักยภาพทำอะไรก็สำเร็จ ดังสุภาษิตที่กล่าวเอาไว้ว่า ระฆังดีไม่ถูกตีก็ไม่ดัง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ